สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับตอนนี้ลุงดำทำน้ำตกเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ลุงดำ องค์ประกอบของน้ำตกนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา ให้เขาเรียกว่าให้ smooth กันหรือให้มัน balance กันนะครับ ตอนนี้ก็ลุงดำทำความสวยงามของน้ำตกลายหินนะครับคือหนึ่ง ลายหินที่เรามา จัดดูตรงนี้นะมันจะชัดเจนนะครับ ชัดเจนพอโดนน้ำมันจะออกสีทองนะครับนี่ลายหินตรงนี้ และลายหินนี้จะเป็นสีทองมากเหมือนทองคำเห็นไหม ที่ลุงดำตั้งอยู่ตรงนี้ ลุงดำตั้งอยู่ตรงนี้ ทองคำ เห็นไหมก้อนสีเหลืองๆนะครับ คือลายหินเนี่ยมันจะบอกเอกลักษณ์ของมันเลยบอกว่า ถึงเราไม่เปิดน้ำตกนะ ถึงเราไม่เปิดน้ำตกเราตั้งไว้เฉยๆนะ ลายหินเนี่ยมันจะบอกเอกลักษณ์ความสวยงามของมัน น้ำตกมันจะมีสองอย่างน้ำตกจำลองที่เขาเอาเขาเรียกว่า เอาเหล็ก มาตั้งเสร็จแล้วก็ มัดด้วยตะข่ายแล้วก็ฉาบปูนนั่นก็น้ำตกเทียมอย่างนั้น ก็สวยอีกแบบหนึ่งครับแต่น้ำตกที่มีลายหินนั่น ก็สวยยิ่งขึ้นนะครับเพราะเวลา เราไม่ได้เปิดน้ำตกนะครับทีนี้ เราไม่ได้เปิดน้ำตกวางไว้เฉยๆแล้วก็มีบ่อน้ำลายหินมันจะบ่งบอกเอกลักษณ์ของตัวมันเลย ไม่ว่าจะเป็นหิน กามช้างไม่ว่าจะเป็นหินมอสหรือหินสีทองหินทองอย่างเงี้ย มันจะมีเอกลักษณ์ของมันนะครับ ตอนนี้ลุงดำก็ทำน้ำตกกังหันเสร็จแล้ว มีในกังหันน้ำตรงเนี้ยเห็นไหม ลุงดำก็ทำแล้วก็จักรยานอย่างเงี้ย นะจักรยานทำเสร็จแล้ว นะครับแล้วก็การปล่อยน้ำนะครับ นี่ครับ ลุงดำก็ดูว่า แล้วก็ตกแต่งด้วยบอนสีนะครับบอนสีบอนนะ แต่ตรงนี้นะลุงดำก็จะใส่คุณนายตื่นสายตรงนี้ แต่คุณนายตื่นสายลุงดำปลูกแล้วไว้ฝั่งนี้นะ แต่ยังไม่ออกดอกเลยครับเนื่องจากมาทำน้ำตกแล้วคุณนายตื่นสายก็ตาย และลุงดำก็ปลูกดอกพุดตรงนี้ดอกพุด นะดอกพุดสองดอกที่ออกดอกแล้วนะครับนี่ดอกพุด นี่ดอกพุดนะครับ เรียกจริงๆคือดอกพุดตาลนะครับ ดอกพุดตาล ครับดอกพุดตาลนี่เป็นดอกพุดตาลนะครับ พอตอนเช้าเขาจะออกดอกสีขาวนะครับพอ บ่ายใกล้ๆเที่ยงเขาจะออกสีชมพูนะครับ แล้วตกเย็นเขาจะออกสีชมพูคล้ายๆแดงนะครับอย่างนี้ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของน้ำตกที่เขาเรียกลายหินนะครับมันจะบ่งบอกหินตัวของมันเองเลย ถึงเราไม่ได้เปิดน้ำตกนะตั้งไว้เฉยๆนะครับ ของเขาก็จะสวยของตัวเขาเองนะครับ เป็นลายหินเขาจะสวยในตัวของเขาเองนะครับแต่เป็นหินชั้นนะครับ ไปน้ำพุสามชั้นเห็นหินแล้วก็เห็นลายไม้ นะครับตัวเขานี่เขาจะสวยในตัวเขาเองนะครับ นะครับ นะครับนะครับ นะครับตัวเขาจะลายหินจะสวย ลุงดำก็ทำกังหันอยู่ฝั่งนี้ด้วย นะกังหันฝั่งนี้มีสอง balance สองฝั่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง นะครับตกแต่งด้วยบัว บอนสีนะครับบอนสี บอนสี นะครับบอนสีสวยนะครับตอนนี้ใครจัดตกแต่งช่วงนี้ก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น แบ็คเมจิกยังไงนะครับเนี่ยลุงดำก็มาตกแต่ง นะครับ บอนสีต่างๆพญาจงอางใบใหญ่นะครับ และกล้วยแล้วก็ลายไม้ต่างๆตรงนี้ นะครับ การตกแต่งนี้ก็คือว่าเอกลักษณ์ของหินเวลาเราไม่ได้เปิดน้ำนะคนมาดูเอกลักษณ์ของหินมันจะบอกเลยลายสวย ลายของเขานี่จะเด่นชัดเลย นะครับจะเป็นลายแต่ละลายเห็นไหมแล้วก็ลายเนี้ยลายเนี้ยนะครับ ลายอย่างนี้เขาจะบอกเอกลักษณ์เลยถึงเราไม่เปิดนาคนก็มาดูของลุงดำจอดรถดู มาถ่ายรูปดู นะครับ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้แต่ก่อนเขาเห็นแต่ ลายหินที่มันเป็นน้ำตกแล้วก็เป็นปูนขาวนะครับ ส่วนมากก็อยู่ตามปั๊มน้ำมันก็เยอะนะครับ นะครับ แต่ลุงดำก็มาให้ดูตรงนี้นะครับเขาบอกว่ามีน้ำตกหน้าบ้านจะไม่ดีอะไรพอเราจัดน้ำตกเสร็จแล้วเราก็มีน้ำพุในรับ นะครับน้ำพุสองอันรับ กังหันหมุนในกิจการหมุนเวียนเปลี่ยนไป หมุนเงินไหลมาเทมา ทำอะไรก็ราบรื่นเจริญนะครับ การหมุนเวียนของเงินทอง ได้มาหมุนหมุนหมุน แล้วก็รวยขึ้นรวยขึ้นนะครับ ลุงดำก็เลยบอกว่าไอ้ถ้าเราเป็นอย่างนั้นเราก็เชื่อคนโบราณว่าทำน้ำตกไม่ดี ลุงดำก็เลย เอาพระพุทธรูปนะครับหลวงพ่อโตนะครับที่ผม เคารพและนับถือท่านเอามาปกปักรักษาครับตรงนี้ท่านมาพักมาตั้งไว้นี้ นะครับความเชื่อของผมก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ก็บ่อน้ำของท่าน นะครับเป็นศักดิ์สิทธิ์ ให้เราร่ำรวยนะครับ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับคิดแต่สิ่งดีๆนะครับ คิดดีได้ดี และลุงดำก็มาดูตู้ไฟตรงนี้นะอันตรายลุงดำทำแต่ลุงดำทำแล้วตู้ไฟอันตรายนี่มัน ไม่อันตรายหรอกครับเพราะ เขาเลิกใช้แล้วครับเขาเลิกใช้แล้วเขาตัดไฟหมดแล้ว เนี่ยตัดไฟหมดแล้วลุงดำก็เลยถามเขาแล้วว่าตัดไฟ เขาไม่ใช้แล้วครับตู้โครงการแล้วเขาไม่ใช้แล้ว นะครับ แล้วลุงดำก็ทำกังหันตัวนี้นะครับตัวหันนี้ ลุงดำทำกังหันและลุงดำตัวนี้มันไม่เด้งนี่นะ ลุงดำไปดัดมัน เขาเรียกว่าอลูมิเนียมมันหักนะครับเดี๋ยวลุงดำจะมาต่อ นี่ครับ ลายหินที่สวยนะครับนี่การตกแต่งนะครับ ตกแต่งสวยมาก ลุงดำก็เอาตุ๊กตานะครับตุ๊กตาสองตัวนะครับเป็นลายเขาเรียกดินเผามา แต่งนะครับ แต่งเสร็จแล้วในบล็อกด้านหลังตุ๊กตาตรงนั้นก็ใส่คุณนายตื่นสาย จะเป็นหลายๆสีนะครับ เป็นหลายสีสวยๆนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยเนี่ยเขาเรียกว่า น้ำตกที่อยู่หน้าบ้านทำให้เราสบายใจแล้วเวลาทำงานทำการมาแล้วเปิดน้ำตกหน่อยๆนั่งเย็นๆ สบายๆแล้วแต่เรานะครับ นั่งกินข้าวกินปลา นะครับให้ใจเย็นๆนะ พอลมพัดมากังหันนี้ก็หมุนนะครับ ให้มันสวยงามทำอะไรก็ได้นะครับที่เรา สบายใจและมีความสุขกับมันนะครับ ชีวิตนี้มันสั้นนะครับชีวิตมันสั้นนะครับ อายุถึง คนถึงอายุ70 ปีขึ้นไปนี่ก็ถือว่าอายุยืนแล้วครับ แต่เรามีความสุขตอนไหนที่เรา ไขว่คว้าได้ก็ทำเลยครับทำเลย อะไรก็ได้เลยเรามีความสุขครับไม่ต้องทำเป็นน้ำตกอย่างเดียว จัดสวนปลูกดอกไม้ที่เรา ใจเราสบายเอาเลยครับ เอาเลย นะครับถ้าใครอยากทำน้ำตกหรืออะไรก็ โทรปรึกษาลุงดำลุงดำก็จะบอกทุกอย่างนะครับหรือมาคุยกันที่บ้านผมก็ได้ นะครับเนี่ย จัดอะไรก็ได้ให้มัน smooth นะครับ ให้มัน balance กัน แต่น้ำตกลายหินที่คุณลุงดำทำนี่ก็ถือว่าสวยที่สุดแล้วครับ ในสำหรับ เราทำคนเดียวครับตั้งแต่ ขุดดินทำนี่ก็ประมาณ 7-8 เดือนนะครับแล้วก็หาหินหาอะไรนะครับ โดยไม่ต้องซื้อเขานะครับเพราะสุพรรณบุรีเรา มีภูเขาเยอะนะครับผมก็ไปเก็บตาม หินตามไร่ข้าวโพดที่เขาไม่เอาแล้วที่เขามันเกะกะที่เขาทำข้าวโพดเราก็เก็บมาแต่ง ให้มันสวยงามคัดแต่หินดีๆนะครับ นี่สวยๆงาม ทีนี้ลุงดำก็รอแต่คุณนายตื่นสายปลูกให้สวยนะครับนี่ เรามองดูแล้วทีนี้เราสบายใจนะครับทำอะไรให้สบายใจ น้ำตกไหลทำยังไง เดี๋ยวลุงดำจะบอกว่าสิ่งสำคัญในการทำน้ำตกนะครับสิ่งสำคัญในการทำน้ำตก เราทำน้ำตกแล้วก็ดูว่าเราจะทำใหญ่เล็กแค่ไหน สิ่งสำคัญเราก็มาคำนวณในพวก มอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำที่มันเหมาะกับน้ำตกนะครับไม่ใช่ว่าเราทำเล็กๆซื้อปั๊มน้ำที่ใหญ่เลย และตัวนี้นะมันจะกินไฟนะครับเราก็ดูว่า ตรงไหนที่มันเข้ากับไอ้ที่เราต้องการ นะครับ เราต้องการแค่ไหน น้ำตกแค่นี้ที่ลุงดำทำนี้ประมาณสัก เหตุประมาณ8 เมตรนะครับ8 เมตรความกว้างจากตรงนี้ถึงนี่8 เมตร แล้วก็สูงประมาณเนี่ยที่เราเห็นนี่แหละ นะครับตรงนี้ นะครับนี่แหละ ตรงนี้ก็พอแล้วใช้ปั๊มน้ำ2 แรงนะครับ2 แรง 2 แรง และลุงดำก็มาดูนี่การทำเรียกอะไร จักรยานไม้ไผ่นะที่เต้นตึกตึกแล้วก็ถีบขาหันอย่างนี้นะครับน้ำไหลยัง ใครอยากทำเป็นไม่ต้องซื้อเขามาปรึกษาลุงดำนะครับมาดู เดี๋ยวจะให้คำปรึกษา นะครับไหนชอบและลุงดำก็จะให้มาดูด้านหลังนี่ครับด้านหลังว่าการทำยังไงเกี่ยวกับน้ำตก แต่ละลุงดำบอกว่าน้ำตกนี่เนี่ยหนึ่งน้ำตกอันนี้หนึ่งอันนะครับแล้วก็ น้ำไหลด้านข้างล่างเนี้ยเนี่ยมันก็มีเขาเรียกท่อระบายน้ำตรงนี้ท่อระบายน้ำตรงนี้ต้องใช้นะครับ เดี๋ยวถ้าเรา อั้นน้ำมันอั้นแล้ว มอเตอร์มันจะไหม้ครับเราก็ทำอย่างนี้ นี่ครับน้ำตกที่หนึ่งอันตรงยอดกลาง ที่สองเนี่ยที่สามมันนู่นนะครับ อันนู้นก็สุดท้ายก็เรียกน้ำตกจำลองใส่ท่อธรรมดากันไว้ เราจะอยากให้น้ำตกทางบนไหลแรงทางนี้ไหลแรงหรือทางไงไหลแรงขึ้นอยู่ที่เรานะครับ เราจะมีวาล์วปรับนะครับวาล์วปรับของตัวเขาว่า ตัวไหนไหลแรงไหลช้านะครับเนี่ย ไหลแรงไหลช้าเราก็จะปรับเอา ปรับถ้าเราอยากให้มันไหลแรงหรือไหลช้าลุงดำ ตั้งถ้าเราแบบลักษณะว่าเราทำเลย ไม่มีพวกวาล์วกลไกเข้า มาตกแต่งน้ำหรือต่างๆนะครับ นี่กลไกของไอ้น้ำที่เราต้องตกแต่งนะครับเพราะอะไรรู้ป่ะ วาล์วตัวนี้ที่เราทำวาล์วตัวนี้นะวาล์วที่อยู่ด้านหลังนะวาล์วอันนี้เขาเรียกว่า กันมอเตอร์ไหม้น้ำเวลาเราดูดน้ำทิ้งปล่อยน้ำทิ้งเราจะมีวาล์วน้ำทิ้งด้วยนะครับนี่ วาล์วน้ำทิ้งวาล์วนี่ วาล์วควบคุมน้ำตกแต่ละท่อแต่ละอันเนี่ย มีหมดนะครับ ถ้าเราทำแบบไม่มีน้ำตกมีตัวนี้เลยนะครับ พอไม่มีตัวนี้เลยนะ ไม่มีตัวที่มันหมุนตัวบังคับอย่างนี้เลยนะครับ เราก็มันลำบากในการ control จะให้มันออกมากออกน้อยนะครับ บางคนก็ออกน้อยไปมากไป แต่เราอยากให้น้ำตกไหนไหลแรงน้ำตกบนไหลแรง หรือน้ำตกข้างๆไหลแรงแล้วก็มี1 2 3เนี่ย เปิดวาล์วครับ วาล์วกังหัน วาล์วน้ำพุ นี่ วาล์วน้ำพุล่มเขาจะมีวาล์วแต่ละวาล์วควบคุมด้วยด่านนี้ ท่อนี่น้ำดูดเข้าไป ไอ้นี่ข้อสูงๆฝั่งนี้นะข้างบนเนี้ยเขาเรียกว่าท่อกรอกน้ำวาล์วนี่ท่อกรอกน้ำใช้มอเตอร์2แรงนะครับ2แรง วาล์ว แล้วก็ท่อน้ำอยู่นี่นะครับ แล้วก็นี่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับพอน้ำทิ้งเราเสียเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยไปรดต้นไม้ทีนะครับเราจะไม่ให้ของเสียวาล์วนี้ก็เรียกว่าวาล์วน้ำทิ้งเหมือนกัน ต่อท่อเล็กไปรดต้นไม้นะครับ แต่วาล์วนี้ก็เป็นวาล์วน้ำไหลไปฝั่งนู้นนะครับเพื่อจะรดต้นไม้นะครับ เพราะสิ่งต่างๆที่เราบอกว่าเราอยากให้อันน้ำตกอันแรกไหลแรงอันที่สองไหลค่อย แล้วแต่เราก็มาปรับวาล์วตรงนี้ นะครับอย่าไปเสียดายมันเกี่ยวกับวาล์วครับ ถ้าเราทำน้ำตกทีเดียวนะครับไม่มีวาล์วกำกับนะครับ ถ้าไม่มีวาล์วกำกับนี่ก็เราจะตั้งน้ำตกไม่ได้เลยมันจะกินแรงกัน และแต่ละอย่างเราจะบังคับไม่ได้ครับเราบังคับให้มันสวยไม่ได้แต่เรามีวาล์วกำกับการ กำกับ ไม่ใช่การแสดงกำกับการไหลของน้ำเนี่ยมันจะสวยงามมากนะครับ สวยงามมากแล้วทีนี้เราจะบังคับได้ว่า กังหันหมุนไวหมุนช้า หรือตุ๊กตาหมุนไวหมุนช้าเราก็จะมาตรงนี้ นะครับ ทีนี้เราเองก็มาดูว่าอย่างกังหันอย่างนี้ ลุงดำก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว แล้วก็ตกแต่งโดยใบเนี่ย แต่สำหรับคนที่ มีพื้นที่เยอะๆนะครับ มีพื้นที่เยอะๆของเขานะ ตู้นี้ไฟนี้เขาไม่มีไฟแล้วเขาถามเขาแล้วไม่มีไฟ มันเป็นตู้ล้างนะครับตู้ล้างเขาเลิกใช้แล้วลุงดำก็มาทำ นะครับวาล์วติดตั้งอย่างนี้ และทีนี้ติดตั้งวาล์วแต่ละอย่างที่เราทำด้านหลังบางคนที่เขาทำด้านหลังแล้ว เขาทำเขาจะเก็บตรงนี้แล้วก็จะสร้างห้องไว้ห้องหนึ่งครับอยู่ด้านหลัง แล้วเขาจะเอาหินมาตกแต่งห้องไอ้ห้องที่เขาสร้างไว้ด้านหลังมันก็ควบคุมไปตัวนี้ วงจรน้ำต่างๆนะ มอเตอร์อยู่นั่นนี่ พอเวลาเราอยากจะเอาน้ำทิ้งก็ปล่อยเลย นี่กรอกน้ำนะครับกรอกน้ำท่อนี้ นะครับเราจะน้ำทิ้งนี้ก็ปิดวาล์วเมื่อก็เปิดวาล์วนี่วาล์วน้ำทิ้งมันจะสายยางไปรดต้นไม้อีกที สายยางนี่ไปรดต้นไม้นี่รดต้นไม้นะครับ สิ่งสำคัญการทำน้ำตกนะครับ อันตรายมากคือไฟฟ้ากับน้ำไม่ถูกกัน เราควรเอามอเตอร์กับน้ำตกนี่เทคนิคอย่างดีนะ การเอามอเตอร์กับน้ำตกนี่ น้ำนี่ ตรงนี้ก็นี่ห่างประมาณเกือบ4 เมตรนะครับ นี่ เอามอเตอร์ห่างจากน้ำตกเลยเวลาไฟลงดินลงกาวอะไรต่างๆเราลงฝั่งนี้อย่าไปให้เข้าใกล้ให้มันมีท่อน้ำตรงนี้วิ่งเข้าไปหานู่นอย่างเดียวครับ นี่ดูดน้ำออกครับดูดน้ำออกมาเนี่ย ดูดน้ำออกมาดูดน้ำเข้ามาในมอเตอร์แล้วก็หมุนเวียนไปนี่ แล้วเข้าวาล์วนะครับไอตัวนี้มอเตอร์กับไอตัวนี้ต้องห่างกันไกลเยอะๆนะครับ ถ้าใกล้ๆกันระวังไฟลงดินแล้วช็อตในน้ำอันตรายมาก ปลาก็จะตายเราก็อันตรายด้วยนะครับให้มันอยู่ห่างไกลกัน แล้วก็เอาบล็อกอะไรมาตั้งให้ดีๆอย่าวางกับดินนะครับ วางกับดินอันตรายมาก แล้วก็ทำกรงเหล็กอย่างนี้ มาให้เด็กอะไรที่เข้าไป นะครับล็อกกุญแจ นะครับทำแล้วก็กันฝน นะครับ การทำอย่างนี้แล้วทีนี้เราก็ลุงดำก็ที่มันจำกัดแล้วก็ปลูก ใบนี้ก็เรียกใบพญาจงอางมาบังไว้ แล้วก็ปลูกต้นพุทธบังไว้ นะครับเพราะที่มันจำกัดนะครับ ทำที่จำกัดแล้วก็ทำอะไรที่ ให้มันจำกัดเนี่ย แต่ของคนอื่นเขาจะทำพวกอะไรนะห้องเก็บ นี้เก็บนี้แล้วก็ปูด้วยหินทับนะเขามีที่เยอะนะครับตามปั๊มน้ำมัน หรือตามบ้านคนที่เขา เขาเรียกว่า เพื่อมีอันจะกินหน่อย แต่ลุงดำก็ทำแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ มีความสุขเหมือนกับเขาเหมือนกัน นะครับ สิ่งสำคัญคือตัวเราเองทำยังไง ทำไปยังไงมีความสุขยังไงขึ้นอยู่ที่เรานะครับ ครับ ลุงดำถ้าลุงดำปิดปั๊บเนี่ย พอปิดน้ำตกปั๊บคนก็มาถ่ายรูปเพราะอะไรเลย ลายหินนะครับลายหินที่ลุงดำคัดมาแต่ละลายนี่ แหละลายหินจะบ่งบอกเอกลักษณ์ของมันสวยนะครับ แต่ละลายสวยมากนะครับ และการทำน้ำตกเทคนิคอย่าให้เห็นท่อน้ำครับท่อน้ำที่น้ำไหลออกมาแต่ด้านหลังไม่เป็นไรนะครับ อย่าให้เห็น แต่ลุงดำก็ดูแต่หน้าฉากอย่างนี้ หน้าฉากก็ดูสวยงาม นะครับนี่ ไอ้ตรงนี้ลุงดำยังไม่ได้ใส่นั่นเลย ตะปูคนนายตื่นสายสีแดง เพาะพันธุ์เดี๋ยวเพาะพันธุ์ได้แล้วก็นั่น นะครับเนี่ย ทีนี้ลุงดำก็มาให้ดูแต่ทีนี้ลองดู ใครอยากทำหรือใครอยากทำเป็นใครอยากศึกษาพวก กังหันน้ำหรือพวกน้ำตก นะครับมาถามลุงดำได้เลยนะครับ มาถามโทรมาถามได้ก็ได้ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ขอให้มีความสุขก็พอ บางคนเกรงใจไม่ต้องเกรงใจผมก็คนเหมือนท่านนั่นแหละ นะครับคนเหมือนท่าน เป็นคนบ้านนอกคอกนาเหมือนกัน นะครับ ลุงดำดอกนะครับ อันนี้ถนนมันวิ่งมาเส้นนี้นะลุงดำก็บอกมาเส้นนี้ เส้นฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้มาก็เลยจัดตุ๊กตาสองตัวนี้รับหน้า welcome นะครับ welcome และ ผู้ตุ๊กตาที่เป็นเด็กหญิงนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ อะไรก็ได้ที่เรามีความสุข จัดแล้วมีความสุขทำเลยครับ อย่ารออย่ารอ นะครับเพราะเวลาไม่เคยรอท่านนะครับ แค่นี้นะครับน้ำตกจำลองของลุงดำเสร็จแล้วครับสวัสดีครับจากลุงดำครับ